เผด็จการที่ปกครองอย่างเด็ดขาดเต็มที่ผู้ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคือเบนิโต มุสโสลินีแห่งอิตาลี มุสโสลินีได้พยายามมาเป็นเวลา 20 ปีเพื่อทำให้เป็นที่ประจักษ์ว่าแนวความคิดในการเผด็จการสมัยนั้นเป็นเผด็จการที่มาจากประชาชนมิได้เป็นผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งจากกษัตริย์ที่อยู่เหนือกว่า มุสโสลินีเป็นคนของประชาชนอย่างแท้จริงบิดาของเขาเป็นช่างตีเหล็กส่วนเขาเมื่อสมัยยังหนุ่มเป็นสมาชิกพรรคสังคมนิยม มุสโสลินีเคยเป็นทหารทำการรบในสนามเพลาะมาแล้วและสนามเพลาะของอิตาลีนับว่าเป็นสนามเพลาะที่เลวร้ายที่สุดในยุโรป ความเป็นอยู่ของทหารแสนจะยากลำบาก และเขาก็ประจำอยู่ในสนามเพลาะเป็นเวลา2 ปี ถูกปลดประจำการเพราะป่วยแล้วก็หันมาเล่นการเมืองเมื่อสงครามสิ้นสุดลง สมัยนั้นเองที่เขาตีจากสหายสังคมนิยมของเขาจัดตั้งหน่วยการเมืองขึ้นเองจากทหารผ่านศึกเรียกว่าพรรคฟาสซิสต์ ฟาสซิสต์หมายความว่ากลุ่มคนที่รวมตัวกันเท่านั้นเองแต่สิ่งสำคัญที่มุสโสลินีปฏิบัติก็คือการนำทหารผ่านศึกเข้าขัดขวางการนัดหยุดงานโจมตีสหกรณ์โจมตีสถาบันกรรมกรร่วมมือกับนายจ้างในการต่อต้านขบวนการเคลื่อนไหวปฏิวัติของชนชั้นกรรมกร ปี 1922 พรรคการเมืองของมุสโสลินีมีความเข้มแข็งมากเขาคุกคามว่าพรรคฟาสซิสต์ซึ่งสวมเครื่องแบบเสื้อเชิ้ตดำจะเดินขบวนในกรุงโรมมีเสียงพูดกันมากในเรื่องการเดินขบวนครั้งนี้และประชาชนในเมืองต่างๆก็ออกมาชุมนุมกันมากกว่าการเดินขบวนที่แท้จริงที่กล่าวขวัญถึงกันเสียอีกเมื่อมีการก่อความวุ่นวายกันหนักมือขึ้นกษัตริย์จึงต้องทรงยอมอ่อนข้อ ฝ่ายกองทัพบกก็ประกาศออกมาอย่างโจ่งแจ้งว่าไม่ต้องการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของพลเรือน ในการระงับความวุ่นวายกษัตริย์ตรัสว่ามีข้อเลือกอยู่เพียงอย่างเดียวคือแต่งตั้งให้มุสโสลินีเป็นนายกรัฐมนตรี มุสโสลินีจึงถูกเรียกตัวไปยังกรุงโรมเขาไม่ได้เดินขบวนแต่นั่งรถไฟไปตลอดคืนก้าวขึ้นรถนอนสวมเสื้อเชิ้ตสีน้ำตาลแล้วโผล่ออกมาจากรถนอนที่กรุงโรมสวมหมวกทรงสูงเสื้อนอกแบบขุนนางเขากลายเป็นนายกรัฐมนตรีที่น่านับถือของอิตาลีไปในทันใด และก็เป็นความจริงที่ว่าในระหว่าง 2-3 ปีแรกที่เขาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเขาเป็นผู้เผด็จการที่แท้จริงเขาใช้เล่ห์เหลี่ยมกับรัฐสภาในการจัดตั้งรัฐบาลผสมต่อมาก็ใช้อำนาจของพรรคฟาสซิสต์กระทำการรุนแรงอย่างลับๆทำร้ายร่างกายฝ่ายตรงข้ามเริ่มดำเนินงานอย่างระมัดระวังก้าวไปสู่ยุคแห่งความสยดสยองอย่างแท้จริงจนเขาสามารถตั้งตัวเป็นผู้เผด็จการอย่างเต็มภาคภูมิ สิ่งสุดท้ายที่นำให้เขาก้าวขึ้นสู่ผู้เผด็จการคือการสังหารฝ่ายตรงข้ามที่กล้าหาญที่สุดของเขาคือ แมตติออตตีสังกัดพรรคสังคมนิยม การฆาตกรรมครั้งนี้ทำให้เกียรติภูมิของพรรคต้องสั่นสะเทือนมุสโสลินีเองก็เริ่มประสาทเสียและเนื่องจากฝ่ายตรงข้ามขาดประสิทธิภาพเขาจึงเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองที่มีอยู่เพียงพรรคเดียวตั้งแต่ปี 1925 จนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของเขาในปี 1948 ตัวเขาเองในฐานะนายกรัฐมนตรีได้รับตำแหน่งดูเช่ซึ่งใช้เป็นครั้งแรกนอกจากใช้ในความหมายทางทหารแท้ๆดังนั้นเขาจึงพอใจที่จะได้รับอำนาจอันสูงสุดในฐานะผู้นำประเทศ เมื่อพิจารณาถึงนโยบายทางการเมืองของอิตาลีในสมัยนั้นตั้งแต่ปี 1925 ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับมุสโสลินี แต่ทุกสิ่งทุกอย่างกลับกลายเป็นเรื่องที่ไม่มีพิธีรีตองอะไรทั้งสิ้น เกี่ยวกับเรื่องรัฐบาลเขาเป็นคนที่เกียจคร้านมากเขาไม่ค่อยจะสนใจต่อการเขียนคำแนะนำหรือคำสั่งมากเท่าใดนักนอกจากการเขียนบันทึกลงในเอกสารที่ประทับตาว่าสำคัญท้ายเรื่องเพียง 2-3 คำเท่านั้น เขาไม่ต้องใช้ความคิดในการพิจารณาเรื่องราวต่างๆกับต่างประเทศมากนักสิ่งที่เขาทำก็คือการสร้างความประทับใจว่าเขาเป็นคนมีอำนาจอย่างเดียวกับที่เขาเข้าสู่วงการเมืองและก้าวเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในฐานะดูเช่หรือผู้นำอันยิ่งใหญ่ของอิตาลีซึ่งจะต้องเป็นประเทศมหาอำนาจ เขาเป็นผู้นำคนเดียวในยุโรปสมัยใหม่ ในปี 1925 เป็นต้นมาที่พูดออกมาอย่างโจ่งแจ้งว่าอิตาลีมีอำนาจทางทหารอันยิ่งใหญ่ประเทศอื่นๆพยายามที่จะลดอาวุธส่วนอิตาลีกลับดำเนินการเร่งเสริมสร้างกำลังอาวุธอย่างขนาดใหญ่ การแสดงอำนาจอิตาลีในสมัยของมุสโสลินีเป็นการแสดงแสนยานุภาพทางทหารทั้งสิ้นเขาเป็นนักการเมืองคนแรกสมัยใหม่ที่ใช้ภาพยนตร์เป็นอาวุธในทางการเมือง การเดินแถวของทหารหนุ่มอย่างมีระเบียบแบบแผนและมีวินัยอย่างเคร่งครัด การบินแสดงอำนาจทางอากาศของอิตาลีและการแสดงออกมาให้ประชาชนเห็นนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นเพียงการแสดงเท่านั้นเองไม่มีอย่างอื่น ความจริงอิตาลียังเป็นประเทศที่ยากจนอยู่งบประมาณการเสริมสร้างกำลังทหารก็อยู่ในวงจำกัดตลอดเวลามุสโสลินีเชื่อว่าการแสดงในภาพยนตร์นั้นจะเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาสักวันหนึ่ง อาจพูดได้ว่าตัวเขาเองหลงเชื่อตามภาพยนตร์ชวนเชื่อที่เขาสร้างขึ้นเอง จนเวลาที่เขาดูทหารที่เดินสวนสนามอย่างสง่าผ่าเผยในจอภาพยนตร์ทำให้เขาเขวไปว่าอิตาลีมีกำลังทหารถึง5ล้านคนความจริงแล้วตัวเลขจำนวนทหารอิตาลีมีไม่เกินล้านคน เขาชอบใช้คำว่าทหารอิตาลี5ล้านคนจนติดปากจนฝังอยู่ในหัวว่าอิตาลีมีทหาร5ล้านคนจริงๆในทำนองเดียวกันเขาก็เชื่อว่าอิตาลีมีกองทัพเรือที่เข้มแข็งที่สุดในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในเวลาเดียวกันเขาก็แสดงว่าตนเป็นรัฐบุรุษของยุโรปอย่างเต็มที่คนอื่นๆก็ยอมรับเสียด้วยเซอร์ออสเตน แซมเบอร์เลนไม่เพียงแต่ส่งบัตรอวยพรวันคริสต์มาสให้เขาเท่านั้นแต่ยังไปร่วมกับครอบครัวของมุสโสลินีในวันหยุดด้วยตัวเองขุนนางอังกฤษและมุสโสลินีบุตรช่างตีเหล็กต่างทักทายกันและปฏิบัติต่อกันเหมือนคนที่เท่าเทียมกัน มุสโสลินีขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงส่งในความเป็นผู้นำที่ได้รับการยกย่องในยุโรป ความมั่งคั่งของรัฐบาลของเขาอย่างน้อยก็ปรากฏให้เห็นเช่นนั้น ไม่เป็นการยากแต่อย่างใดที่จะทำให้รัฐบาลมีเสถียรภาพถ้าจับฝ่ายตรงข้ามเข้าคุกให้หมด และขู่ผู้ที่ก่อความวุ่นวายว่าจะต้องถูกทุบตี ความจริงที่ว่าเขาครองอำนาจอยู่เป็นเวลานานจนทำให้ประชาชนคิดว่าเขาเป็นรัฐบุรุษอาวุโสที่ผู้นำประเทศอื่นต้องปรึกษาหารือด้วย ชีวิตก้าวใหม่ของมุสโสลินีตรงกับการเกิดผู้เผด็จการฟาสซิสต์คนที่2คือฮิตเลอร์ซึ่งเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะที่แตกต่างไปจากเขามากฮิตเลอร์เป็นคนที่เข้มแข็งมากกว่ามีความรู้ความสามารถเบื้องหลังมากกว่าแต่น่าแปลกทั้งๆที่มุสโสลินีมีความด้อยกว่าแต่ฮิตเลอร์ก็ยกย่องเขาในฐานะทัดเทียมกันและเป็นคนเดียวเท่านั้นที่ฮิตเลอร์มีความไว้เนื้อเชื่อใจอย่างยิ่ง การประชุมร่วมกันระหว่างเผด็จการทั้งสองแม้ว่าเรามองในปัจจุบันว่าเป็นเรื่องตลกและส่วนใหญ่เป็นการแสดงบทบาทของฮิตเลอร์มากกว่าว่าเป็นผู้ที่มีอำนาจที่แท้จริงแต่มุสโสลินีกลับถูกผลักดันให้ออกหน้าและแสดงความแข็งกร้าวออกมามากขึ้น ทั้งนี้ก็เพราะการท้าทายจากเผด็จการของเขาแท้ๆ มุสโสลินีชอบแสดงความโอ้อวดว่าเขาเป็นเผด็จการที่มีร่างกายแข็งแรงมากเป็นพิเศษเขาไม่ใช่คนร่างสูงแต่มีร่างกายกำยำล่ำสันในการสวนสนามเขาแสดงว่าเป็นคนที่ขี่ม้าเก่งกาจเป็นคนที่ขี่ม้ากระโดดข้ามรั้วที่ฉกาจฉกรรจ์เขามักโอ้อวดว่าเขามีกำลังร่างกายที่แข็งแรงให้ประชาชนเห็นอยู่เสมอเมื่อคนว่างงานจำนวนมากถูกเรียกมาทำความสะอาดปอนติเน่มาเชตมุสโสลินีจะเข้าร่วมด้วยถลกขากางเกงขึ้นถึงเข่าแล้วลงมือขุดดินโกยดินเพื่อแสดงว่าเขายังแข็งแรงเหมือนสมัยเขายังเป็นบุตรช่างตีเหล็กอยู่ มุสโสลินีเป็นคนหนึ่งในจำนวนแรกๆที่มีความเห็นว่าการฟื้นฟูประเทศเยอรมันขึ้นใหม่นับเป็นอันตรายอย่างยิ่ง มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาร่วมมือกับอังกฤษและฝรั่งเศสเพื่อคอยยับยั้งอำนาจของเยอรมันมีอยู่2ประการที่หันเหมุสโสลินีไปอีกทางหนึ่งและเป็นผลกระทบกระเทือนต่อชะตากรรมของอิตาลีตลอดสงครามโลกครั้งที่2และหลายปีหลังสงคราม การตัดสินใจประการแรกของเขาเพื่อเพิ่มอำนาจให้อิตาลีมากขึ้นคือการทำสงครามกับอาบิสซิเนียและสามารถยึดครองได้ภายในระยะเวลาอันสั้นแม้ว่าตัวเขาเองมิได้มีส่วนกับแผนการมากนักก็ตามเขาก็เป็นผู้ตัดสินใจขั้นสุดท้าย และเมื่อเกิดสงครามแล้วเขาก็ต้องเร่งรัดให้ได้รับชัยชนะโดยเร็ว พวกนายพลคัดค้านเขาว่าการสงครามต้องใช้เวลาถึง2 ปีมุสโสลินีตอบว่าเรารอนานถึงเพียงนั้นไม่ได้หรอกท่านต้องชนะสงครามในฤดูนี้และเขาก็ประสบความสำเร็จเขาจึงมีชื่อเสียงโด่งดังทางด้านการทหารขึ้นมาอีก การตัดสินใจประการที่2นับว่าร้ายแรงมากถ้าเขายังเป็นพันธมิตรกับอังกฤษและฝรั่งเศสอิตาลีต้องอยู่แนวหน้าและจะถูกเยอรมันบดขยี้ก่อนที่อังกฤษและฝรั่งเศสจะช่วยอะไรได้ ถ้าเขาเข้าข้างเยอรมันเขาอาจพลอยมีชัยชนะไปด้วย ในปี 1936 เขาเริ่มทำสัญญากับเยอรมันตามที่เขาเรียกว่าอักษะซึ่งเป็นแกนกลางของยุโรปและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทั้งที่เขารู้สึกตระหนกตกใจอยู่เสมอว่าอิตาลีไม่สามารถที่จะรับภาระอันหนักของสงครามได้และอาจไม่สามารถที่จะดำรงความเป็นประเทศมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ได้เมื่อสงครามเกิดขึ้นมุสโสลินีจึงผูกมัดตัวเองกับฮิตเลอร์อย่างเหนียวแน่นความยิ่งใหญ่สุดท้ายของเขาก็คือการประชุมในเมืองมิวนิกในปี 1938 เขาถือว่าเขาเป็นรัฐบุรุษที่อาวุโสที่สุดจึงเสนอว่าเขาจะเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยระหว่างอังกฤษฝรั่งเศสด้านหนึ่งและเยอรมันอีกด้านหนึ่งความจริงแล้วข้อตกลงที่มิวนิกนั้นเยอรมันเองเป็นฝ่ายเสนอให้เขาเป็นคนกลางแต่มุสโสลินีเองไม่เปิดเผยความจริงข้อนี้เขาจึงมีเรื่องอวดอ้างได้อีกอย่างเคยในฐานะที่เป็นผู้เจรจาสันติภาพความมีชื่อเสียงที่เขาไม่สมควรได้รับอย่างเดียวกับเรื่องอื่นๆอีกหลายเรื่อง ในเดือนกันยายนปี 1939 สงครามเกิดขึ้นระหว่างเยอรมันกับอังกฤษและฝรั่งเศส อิตาลีทำเฉยเสียเขาชี้แจงให้ฮิตเลอร์เข้าใจว่าเขาเข้าข้างเยอรมันอย่างเต็มที่แต่ขณะนี้ยังไม่พร้อมเขาพูดว่าเขาต้องการเวลาอีก3 ปีแต่ฮิตเลอร์เองก็เห็นอย่างชัดเจนว่าอิตาลีไม่มีกำลังอำนาจจริงๆจึงยอมตาม9 เดือนต่อมาเมื่อฝรั่งเศสพ่ายแพ้มุสโสลินีเกรงว่าอิตาลีจะไม่มีส่วนร่วมในสงครามด้วยเขาจึงตัดสินใจเข้าร่วมสงครามด้วยทั้งที่กษัตริย์อิตาลีนายพลทั้งหลายและซิอาโนรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศไม่เห็นด้วยกับการเข้าสู่สงคราม มุสโสลินีเป็นคนตัดสินใจคนเดียวแท้ๆเพราะว่าเขากลัวพลาดโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะแต่ต่อมาภายหลังเขาแก้ตัวว่าเขาเองต่อต้านการสงครามเขาเป็นคนรักสงบแต่คนอื่นๆเป็นผู้กระหายสงครามทั้งนั้น อิตาลีเข้าร่วมสงครามภายใต้การนำของมุสโสลินีโดยมีความเชื่อว่าเมื่อได้ชัยชนะแล้วอิตาลีคงได้รับส่วนแบ่งอย่างเต็มที่โดยไม่ต้องเหนื่อยแรงมากนัก แต่กลับตรงกันข้ามเมื่อฝรั่งเศสพ่ายแพ้แล้วอังกฤษยังคงสู้รบต่อไปโดยไม่ยอมท้อถอยและมีชัยในการรบแห่งบริเตน เมื่อเยอรมันยังคงสามารถต่อต้านอย่างเหนียวแน่นในยุโรปอังกฤษจึงรุกหนักทางด้านอิตาลี ตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 1940 จนกระทั่งกลางปี 1943 นับว่าเป็นสงครามระหว่างอังกฤษกับอิตาลีแทนที่จะเป็นกับเยอรมันมุสโสลินีทำการผิดพลาดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นเขาเป็นผู้เริ่มความคิดในการรุกใหญ่ในแอฟริกาผลก็คือกองทัพอิตาลีต้องประสบกับความหายนะอย่างใหญ่หลวงยิ่งกว่านั้นเขายังเสนอแผนการในการรวมอัลบาเนียและบุกกรีซ เหตุผลก็คือเขาเบื่อกับการรับโทรเลขจากฮิตเลอร์ที่ส่งมาทุกวันว่าข้าพเจ้าเริ่มทำสงครามกับประเทศนั้นประเทศนี้เขาพูดว่าคราวนี้เขาจะเป็นคนส่งโทรเลขไปให้ฮิตเลอร์บ้างข้าพเจ้าเริ่มทำสงครามกับประเทศกรีซแล้วแต่อิตาลีก็เสียท่าอีกจนได้เมื่อกองทัพอิตาลีบุกจากอัลบาเนียเข้าไปในกรีซ ก็ต้องถูกตีโต้กลับออกมา ภายหลังฮิตเลอร์อ้างว่าการที่มุสโสลินีประกาศสงครามกับกรีซทำให้เขาต้องแพ้สงครามเพราะว่าเมื่อกองทัพอิตาลีต้องประสบกับความพ่ายแพ้อยู่ตลอดเวลาทำให้เยอรมันต้องส่งกองทัพเข้าไปช่วยเหลือจนทำให้ต้องเลื่อนการบุกรัสเซียออกไปนับว่าเป็นทัศนะที่มองในแง่ดีมากเกินไปและเป็นข้อแก้ตัวของฮิตเลอร์ในภายหลังในปัจจุบันมีความเห็นกันว่าการที่เยอรมันต้องไปช่วยอิตาลีโจมตีกรีซจนสามารถยึดครองกรีซและยูโกสโลวาเกียนั้นความจริงไม่มีผลกระทบกระเทือนต่อการที่จะทำให้เกิดความล่าช้าในการบุกรัสเซียแต่อย่างใด ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาอิตาลีก็แพ้สงครามที่ทำสงครามอยู่ได้ก็เพราะความสนับสนุนของเยอรมันเท่านั้นต่อมาในแอฟริกาเหนือโดยมีรอมเมลกับแอฟริกาตอนปลายปี 1942 ก็เห็นได้ชัดว่าต้องพ่ายแพ้ในแอฟริกาแน่นอนและอิตาลีซึ่งอ่อนแอทางทหารทุกด้านนับว่าเป็นมหาอำนาจที่พ่ายแพ้โดยสิ้นเชิง ในเดือนแรกๆของปี 1943 มีปัญหาอยู่เพียงประการเดียวคือพันธมิตรจะบุกอิตาลีหรือไม่พันธมิตรก็บุกจริงๆโดยยกพลขึ้นบกที่ซิซิลีภายในประเทศอิตาลีก็มีปัญหาเกิดขึ้นว่าทำอย่างไรอิตาลีจึงจะออกจากสงครามได้ มุสโสลินีเองก็ยอมรับว่าอิตาลีต้องหาทางออกจากสงคราม ความจริงแล้วเขาดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาตั้งแต่ปี 1940 แต่เขาไม่สามารถที่จะควบคุมการทหารได้เขาบอกกับเพื่อนร่วมงานของเขาว่าเขาต้องแจ้งให้ฮิตเลอร์ทราบว่าสงครามสิ้นสุดลงแล้วเขาจะต้องนำอิตาลีออกจากการสงครามเสียทีแต่เมื่อเขาได้พบกับฮิตเลอร์ครั้งสุดท้ายในฐานะดูเช่ที่เฟลเตเขาก็ไม่กล้าเอ่ยอะไรออกมาเมื่อกลับมายังกรุงโรมเขากล่าวว่าสงครามจะต้องดำเนินต่อไป มีการวางแผนอย่างลับๆหลายครั้งที่จะเก็บมุสโสลินีเสียนายพลบางคนกล่าวว่าพวกเขาต้องกำจัดมุสโสลินีให้ได้นักการเมืองบางคนก็กล่าวเช่นนั้นเหมือนกันแม้แต่กษัตริย์ก็ตรัสว่าจะกำจัดเขาแต่ก็ไม่มีใครสักคนที่ลงมือทำในที่สุดน่าประหลาดใจจริงๆที่มุสโสลินีกำจัดตัวเองออกไปในที่ประชุมใหญ่ของพรรคฟาสซิสต์สมาชิกส่วนใหญ่ออกเสียงไม่ไว้วางใจมุสโสลินีมุสโสลินีกล่าวตอบอย่างเดือดดาลว่าท่านกำลังท้าทายให้เกิดวิกฤตการณ์ในรัฐบาล แต่เขาก็ไม่มีวี่แววว่าจะรับฟังคำแนะนำนี้เลย วันรุ่งขึ้นเขาเข้าเฝ้ากษัตริย์ทูลว่าที่ประชุมใหญ่ของพรรคออกเสียงไม่ไว้วางใจข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าขอกราบบังคมทูลลาออกจากผู้บัญชาการทหารสูงสุดเพื่อให้ผู้อื่นรับหน้าที่แทนทำการสงครามต่อไป เขาคิดว่าเขาจะยังคงดำรงตำแหน่งดูเช่ได้ต่อไปอีกแต่กษัตริย์ทรงวางแผนทำรัฐประหารอยู่แล้วพอมุสโสลินีออกจากพระราชวังตำรวจก็เข้าจับกุมตัวเขาใส่รถพยาบาลและเนรเทศไปขังไว้ที่เกาะแห่งหนึ่งพรรคฟาสซิสต์ต้องสลายไปในคืนเดียวไม่มีสมาชิกคนใดที่เอื้อมมือไปกอบกู้รัฐบาลฟาสซิสต์ที่ครองอำนาจมาเป็นเวลาถึง 20 ปีไว้แม้แต่คนเดียว รัฐบาลใหม่อิตาลีกลัวว่าฝ่ายที่บุกขึ้นเกาะอาจจะจับตัวเขาจึงได้ย้ายเขาไปยังภูเขาแห่งหนึ่ง คิดว่าเมื่ออยู่บนยอดเขาซึ่งเป็นสถานที่ต่างอากาศเขาคงปลอดภัยแต่จากการปฏิบัติการอันห้าวหาญของเยอรมันทหารพลร่มเยอรมันได้โดดร่มลงบนยอดเขาและช่วยมุสโสลินีจากที่คุมขังนำไปยังเมืองมิวนิกจากนั้นฮิตเลอร์ให้มุสโสลินีกลับไปยังอิตาลีเพื่อจัดตั้งพรรคฟาสซิสต์ใหม่ขึ้นทางภาคเหนือที่ทะเลสาบกาดาในหมู่บ้านซาโลจึงมีชื่อเรียกว่า สาธารณรัฐซาโลมุสโสลินีจึงดำรงตำแหน่งดูเช่อีกวาระหนึ่ง สาธารณรัฐสังคมอิตาลีเขากล่าวว่าคราวนี้จะเป็นสาธารณรัฐของฝ่ายซ้ายอย่างแท้จริงเขาหวนกลับไปสู่แนวความคิดฝ่ายซ้ายดั้งเดิมอีกครั้งหนึ่งเขากล่าวว่าข้าพเจ้าทำผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงที่ปล่อยให้กษัตริย์ขุนนางและนายทุนมีชีวิตอยู่ได้ข้าพเจ้าคิดว่าสามารถควบคุมพวกเขาไว้อยู่ข้าพเจ้าควรกำจัดเขาเสียให้รู้แล้วรู้รอดไปแล้วปกครองในนามของกรรมกร เขามีทำเนียบรัฐบาลรัฐมนตรีกลาโหมจัดตั้งกองทหารได้ไม่กี่คนความจริงอำนาจของเขามีไม่เกินขอบเขตนอกอาคาร ทะเลสาบกาดาอยู่บนยอดเขาฝนตกเกือบตลอดเวลามุสโสลินีได้แต่นั่งจ้องมองฝนที่ตกอยู่ภายนอกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้เดินทางไปไหนมาไหนโดยไม่มีทหารเยอรมันควบคุม ดินแดนส่วนต่างๆของอิตาลีเช่นไทรอนภาคใต้เทเอสเต ตกอยู่ภายใต้การยึดครองของเยอรมันเขาจึงตระหนักว่าแทนที่อิตาลีจะได้ดินแดนเพิ่มเติมกลับต้องสูญเสียด้วยซ้ำกองทัพอิตาลีไม่มีตัวตนเสียแล้วบางส่วนของกองทัพทำหน้าที่เป็นหน่วยสำรองให้กับหน่วยทหารของเยอรมันส่วนใหญ่ปฏิบัติการรบเองไม่ได้สิ่งที่มุสโสลินีต้องจำใจกระทำคือการไต่สวนสมาชิกฟาสซิสต์ที่ออกเสียงไม่ไว้วางใจเขาแล้วตัดสินประหารชีวิต มีซีโอนาซึ่งเป็นบุตรเขยของเขารวมอยู่ด้วยแต่เขาก็ไม่คัดค้านเขาเปรียบเสมือนคนไม่มีชีวิตเสียแล้วเขามีเวลาที่เป็นผู้ยิ่งใหญ่อีกครั้งในวันที่ 20 กรกฎาคม ปี 1944 เมื่อมีผู้วางระเบิดจะสังหารฮิตเลอร์ในตอนนั้นฮิตเลอร์รู้สึกเหนื่อยล้ามากแขนซ้ายเป็นอัมพาตในตอนนั้นมุสโสลินีเข้าพบฮิตเลอร์เขาก้าวลงจากรถไฟท่าทางรู้สึกว่าด้อยกว่าฮิตเลอร์แต่เมื่อพบฮิตเลอร์ในสภาพที่โทรมเช่นนั้นเขาก็ยืดขึ้นมาทันทีตบไหล่ฮิตเลอร์แล้วกล่าวว่าคงไม่มีอะไรเลวร้ายนักหรอกสหายรักข้าพเจ้าอยู่เคียงข้างท่านตลอดเวลา นับเป็นการพบกันครั้งสุดท้ายของผู้นำที่เคยยิ่งใหญ่ทั้งสอง ต้นปี 1945 น่าประหลาดใจที่มุสโสลินียังคงเป็นคนที่ประชาชนรักอยู่เขาเปิดประชุมใหญ่ที่เมืองมิลานแต่เมื่อพันธมิตรบุกเข้ามาและมีการแตกแยกมุสโสลินีเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งทันทีว่าวาระสุดท้ายของเขามาถึงแล้วในนาทีสุดท้ายเขาเรียกร้องให้พวกกู้ชาติยอมรับการยอมแพ้ของเขาและพูดในทำนองว่าเขาเป็นคนที่ต่อต้านเยอรมันตลอดเวลาและเขาก็เป็นคนหนึ่งในพวกกู้ชาติ แต่พวกนั้นไม่ยอมรับทหารเยอรมันก็ถอยจากมิลานเขารู้สึกว่าถูกฝ่ายเยอรมันทรยศในเวลานั้นเขาไม่รู้สึกเสียแล้วว่าอะไรเป็นจริงอะไรเป็นไม่จริงถ้าเขาจะหนีเขาจะหนีไปที่ไหนกันเขาออกจากซาโลเพราะเขาคิดว่าเขาจะเจรจาเรื่องราวต่างๆกับใครสักคนที่มิลานบัดนี้แม้ว่าเขาจะได้พบกับหัวหน้ากู้ชาติพวกนั้นก็ไม่ยอมรับเขา และเขาได้เตือนมุสโสลินีไว้ด้วยว่าเขาเป็นศัตรูของสาธารณชนเสียแล้วในนาทีสุดท้ายเขาเดินทางไปกับขบวนลำเลียงของทหารเยอรมันและรถถังที่กำลังเดินทางผ่านภูเขาแอลกลับไปยังเยอรมัน บนถนนแคบๆเลียบทะเลสาบโคโมขบวนยานยนต์ต้องหยุดลงเพราะเครื่องกีดขวางของฝ่ายกู้ชาติรถถังเยอรมันสามารถที่จะยิงฝ่าออกไปแต่ไม่ต้องการให้เกิดความเดือดร้อนเพิ่มขึ้นอีกนอกจากกลับบ้าน ฝ่ายอิตาลีบอกว่าจะปล่อยให้เยอรมันกลับบ้านได้โดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องไม่พาพวกอิตาลีกลับไปด้วยแม้แต่คนเดียว เมื่อค้นรถบรรทุกทหารก็พบชายคนหนึ่งในเสื้อคลุมทหารเยอรมันจึงลากออกมาเขาคือมุสโสลินีนั่นเองนอกนั้นยังมีรัฐมนตรีอิตาลีคนอื่นๆที่อาศัยมาด้วยอีกหลายคนผู้กู้ชาติพาพวกรัฐมนตรีออกไปยังชายป่าแล้วยิงทิ้งเสียในตอนเย็นวันนั้นเองมุสโสลินีเป็นปลาใหญ่เกินไปสำหรับพวกเขาจึงซ่อนไว้ในโรงนาแห่งหนึ่งข้างถนนและในเวลาเดียวกันนั่นเองภรรยาน้อยของมุสโสลินีคาร่าเปตาชีก็อยู่กับเขาด้วย ก่อนหน้านั้นมุสโสลินีกล่าวอำลาครอบครัวของเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างหมดสิ้นแล้วเขาได้พยายามทำดีที่สุดแล้วเพื่ออิตาลี และไม่ต้องมีใครร่วมหนีไปกับเขาด้วยคาร่าเปตาชีซึ่งเป็นภรรยาลับของเขามาเป็นเวลาช้านานและเป็นภรรยาลับคนเดียวของมุสโสลินีได้ติดตามเขาไปด้วยและถูกจับขังไว้ในโรงนารวมกับเขาในคืนนั้นด้วย เช้าวันรุ่งขึ้นหัวหน้าฝ่ายกู้ชาติซึ่งขับรถขึ้นมาที่หุบเขารู้ข่าวว่ามีหัวหน้าใหญ่ฟาสซิสต์ถูกจับไว้แถบภูเขานั้นจึงเข้าไปข้างในโรงนาพบมุสโสลินีกับคาร่ากำลังนอนอยู่ มุสโสลินีพูดกับหัวหน้าคอมมิวนิสต์ว่าคุณมาช่วยเหลือฉันใช่ไหมฉันจะให้จักรวรรดิแก่คุณทั้งหมด ไม่แน่ใจว่าเป็นความหลงของเขาหรือเป็นการแสร้งทำกันแน่ คาร่าเปติชียังมีสติอยู่ควานมือเข้าไปใต้ที่นอนฝ่ายกู้ชาติคิดว่าหล่อนคงจะหยิบปืนขึ้นมาจึงถามว่าคุณกำลังทำอะไรหล่อนตอบว่าฉันกำลังหากางเกง ทั้งสองถูกนำไปยังบ่อที่ขุดหินออกมาแห่งหนึ่ง มุสโสลินีถูกนำไปยืนข้างกำแพงเมื่อคาร่าเห็นว่าพวกนั้นจะยิงเขาหล่อนถลาไปกั้นไว้ทั้งสองจึงถูกยิงตายร่างของเขาถูกทิ้งไว้ที่นั่นหลายชั่วโมงต่อมาจึงนำไปยังมิลานประชาชนโกรธแค้นพากันทำร้ายศพเพื่อป้องกันการกระทำเช่นนั้นจึงแขวนศพทั้งสองเอาหัวลงนอกโรงรถแห่งหนึ่ง หลังจากนั้น2 วันศพของเขาก็มีคนนำไปฝังไว้ในสุสานแห่งหนึ่งอย่างลับๆทรัพย์สินที่มุสโสลินีนำติดตัวไปด้วยก็หายไปไม่มีใครพบ หลายปีต่อมาศพของมุสโสลินีถูกนำไปฝังอย่างเงียบๆในสุสานของครอบครัวของเขาและพักผ่อนอยู่ตลอดกาล ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ